พอสองสาวหลับเท่านั้นแหละครับเฮจูจอมหื่นแอบย่องมาหาชินเฮแล้วอึนฮีที่ตื่นมาเห็นพอดีก็เลยใช้นิ้วพิฆาตจิ้มสวนเข้าไปก็ตดแตกสิครับเวลาต่อมาอึนฮีก็ได้มาเรียนวิชาโยคะของชินเฮ ระหว่างนั้นเธอก็เริ่มครุ่นคิดและรู้สึกว่ากำลังจะถูกแย่งเฮจูไปเธอจึงได้มาคุยกับเฮจูเธอก็ถามว่าเขาไม่ได้รักเธอแล้วหรอเขาไม่ได้แคร์เธอแล้วใช่ไหมเฮจูบอกว่าพูดแบบนี้ฉันเสียใจนะอึนฮีบอกว่าตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนนอกตอนนั้นเองชียองเพื่อนชายของเธอก็เดินเข้ามาบอกว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันพอเฮจูเห็นทั้งคู่ใส่เสื้อเหมือนกันเขาก็อดแซวไม่ได้ส่วนจียองก็มานั่งปรับทุกข์กับเพื่อนเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับอึนฮีแต่มันก็ไปไม่ถึงไหนเลยเพื่อนก็เลยบอกว่าอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้ในวันหนึ่งขณะที่เฮจูกำลังเดินมาอย่างเริงร่าก็มีสองนักสืบหาข่าวที่มาจากไหนก็ไม่รู้มาแอบด้อมด้อมมองมองที่มหาวิทยาลัยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจจากนั้นเฮจูก็ได้ขับรถพาชินเฮ